บริษัทเพชรจ้านะครับมีข้อมูลณวันที่ 31 ธันวาคม 25x1 มานะครับ ก็คือมียอดคงเหลือของงานระหว่างผลิตสินค้าสำเร็จรูปและต้นทุนขาย ซึ่งยอดคงเหลือดังกล่าวนั้นเป็นยอดคงเหลือที่ยังไม่ได้มีการปรับผลต่างค่าใช้จ่ายการผลิตนะครับ 2 ก็คือมีค่าใช้จ่ายการผลิตคิดเข้างานประจำปี 74,000 แต่ว่าค่าใช้จ่ายการผลิตที่เกิดขึ้นจริงนั้นมีแค่เพียง 68,000 เท่านั้นนะครับ ข้อ 3 ก็คือขายสินค้าออกไปได้เงิน 300,000 นะครับและมีค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานเท่ากับ 11,081 บาท คำสั่งนะครับ ให้คำนวณผลต่างค่าใช้จ่ายการผลิตโดยผลต่างที่เกิดขึ้นนั้นมีนัยสำคัญให้ปันส่วน นะครับตามยอดคงเหลือ ตามยอดคงเหลือก็คือตามที่หัวข้อที่ 1 เขียนมานั่นเองนะครับว่างานระหว่างผลิตสินค้าสำเร็จรูปและต้นขายนั้นมียอดคงเหลือเท่ากับเท่าไหร่ แล้วก็ 2 ก็คือให้ทำงบกำไรขาดทุน เราเริ่มที่คำนวณผลต่างค่าใช้จ่ายการผลิตกันก่อนนะครับ ก็ต้องเปรียบเทียบระหว่างค่าใช้จ่ายจริงกับประมาณการ ค่าใช้จ่าย ผลิต จริง เท่ากับ 68,000 ค่าใช้จ่าย ผลิต คิดเข้างาน เท่ากับ 74,000 เอามาลบกันนะครับ จะเหลือเท่ากับ 6,000 6,000 นั้นจะเห็นว่าประมาณการสูงไปนะครับ เราประมาณการค่าใช้จ่ายการผลิตที่เข้างานนั้นสูงเกินไป เมื่อสูงไปก็ควรจะต้องไปปรับลด ปรับลดที่ไหนครับ ก็บอกว่าให้ปรับลดทั้ง 3 รายการนั่นเองนะครับ การปรับลดก็คือการนำไปไว้ทางด้านเครดิตนะครับ ดังนั้นผมจึง เครดิตด้วย งานระหว่างผลิต สินค้าสำเร็จรูป และต้นทุนขาย ปรับลดเท่าไหร่ เราก็ต้องมาคำนวณกันก่อนนะครับ ว่าปรับลดเท่ากับเท่าไหร่ เราก็มาเฉลี่ยกันนะครับ เราทราบว่าผลต่างนั้นคือ 6,000 เวลาปรับก็ต้องปรับ 3 รายการนะครับ ก็คืองานระหว่างผลิต สินค้าสำเร็จรูป และต้นทุนขาย เริ่มที่งานระหว่างผลิตก่อนนะครับ เราก็ต้องตั้งที่ 6,000 ตัวนี้ก็ 6,000 เหมือนกัน 6,000 แล้วเฉลี่ยตามสัดส่วนของยอดคงเหลือ เราก็ไปดูกันนะครับว่าเขามียอดคงเหลือเท่ากับเท่าไหร่บ้าง มีงานระหว่างผลิต 20,000 สินค้าสำเร็จรูป 80,000 ต้นขาย 100,000 รวมกันก็คือ 200,000 นะครับ ดังนั้น 200,000 เป็นตัวฐานในการคำนวณเฉลี่ยนะครับ ดังนั้นผมก็เลยนำ 6,000 สำหรับงานระหว่างผลิตคูณ ยอดคงเหลือของงานระหว่างผลิตก็คือ 20,000 หารด้วย 200,000 สินค้าสำเร็จรูปก็คูณด้วย 80,000 หารด้วย 200,000 ต้นขายก็คูณด้วย 100,000 หารด้วย 200,000 ก็จะกลายเป็น 6,000 นั้นเฉลี่ยให้กับ 3 รายการนี้เท่าไหร่บ้างนะครับ เมื่อเรานำ 6,000 คูณ 20,000 หาร 200,000 นะครับ จะได้เท่ากับ 600 บาทนะครับ 600 บาทนั้นก็ โอนให้กับงานระหว่างผลิตนั่นเองนะครับ เราก็โอนที่ลงบัญชีเลย ต่อไปสินค้าสำเร็จรูปเอา 6,000 คูณ 80,000 หาร 200,000 นะครับ จะได้กับ 2,400 โอนให้กับสินค้าสำเร็จรูป และต้นทุนขายก็คือ 6,000 คูณ 100,000 หาร 200,000 นะครับ จะได้กับ 3,000 3 ตัวนี้ก็คือ 6,000 นั่นเองครับ เราทราบแล้วว่าเป็นการ ลดงานระหว่างผลิต ลดสินค้าสำเร็จรูปและลดต้นทุนขายตามสัดส่วนที่ว่าครับ คราวนี้การลงบัญชียังไม่จบนะครับ ต้องลงทางด้านเดบิตด้วย เมื่อเราเครดิตแล้วผลต่าง ก็คือ ค่าใช้จ่าย การผลิต คิดเข้างาน สูง ต่ำไป ด้วยยอดก็คือ 6,000 นั่นเองนะครับ ผลต่างที่เกิดขึ้น 6,000 นั้นเราได้เฉลี่ย ลดงานระหว่างผลิตลง 600 ลดสินค้าสำเร็จรูปลง 2,400 และลดต้นทุนขายลง 3,000 นี่คือคำสั่งข้อที่ 1 ก็คือให้คำนวณผลต่างนะครับ และผมก็ลงบันทึกบัญชีให้ดูเลยว่า เวลาได้ผลต่างแล้วโอนเข้า 3 งานนั้นเป็นอย่างไร ต่อไปข้อ 2 บอกว่าให้จัดทำงบกำไรขาดทุนนะครับ ตอนที่เราจัดทำงบกำไรขาดทุนเราก็จะต้องเขียนหัวงบกันก่อนนะครับ หัวงบนั้นมี 3 บรรทัด เริ่มต้นตั้งแต่ ชื่อบริษัทเลยนะครับ บริษัทเพชรจ้าจำกัด งบกำไรขาดทุน เราทำของปี 25x1 นะครับ สำหรับ ระยะเวลา 1 ปี สิ้นสุด 31 ธันวาคม 25x1 งบกำไรขาดทุนนั้นประกอบด้วยรายได้และค่าใช้จ่ายนะครับ เราเริ่มต้นที่รายได้กันก่อนนะครับ ซึ่งข้อนี้รายได้ก็คือการขายนะครับ เท่ากับ 300,000 บาท ตั้งที่ขายนะครับ 300,000 บาท ขายต้องหักกับต้นทุนขาย ต้นทุนขายนั้นมีเท่ากับ 100,000 บาท ซึ่ง 100,000 บาทนั้นเป็นข้อมูลก่อนมีการปรับผลต่างนะครับ ดังนั้นผมก็ตั้งที่ 100,000 บาทก่อน และในโจทย์ข้อนี้เนี่ยเราบอกว่าเราได้มีการปรับผลต่าง 6,000 นั้น โดยเฉลี่ยให้กับต้นทุนขายนะครับ เท่ากับ 3,000 โดยเป็นการลดยอดต้นทุนขาย ดังนั้น 3,000 เป็นการลดยอดต้นทุนขายก็ต้องลบออกจาก 100,000 ด้วยนะครับ คือปกติอ่ะมันมีต้นทุนขายเท่ากับ 100,000 แต่เราบอกว่าผลต่างค่าใช้จ่ายการผลิตนั้นโอนลดต้นทุนขายตามที่เราเคยลงบัญชีนะครับว่าเครดิตต้นทุนขายเนี่ยเป็นการลดยอด ดังนั้นต้นทุนขายประจำปีนี้ก็เหลืออยู่แค่เพียง 97,000 เท่านั้นเองนะครับ ลบกับ 300,000 นะครับ จะเหลือเท่ากับ 203,000 ขายหักต้นทุนขายก็คือกำไรขั้นต้น แล้วก็ต้องหักกับค่าใช้จ่ายดำเนินงานนะครับ ค่าใช้จ่ายดำเนินงานโจทย์ก็ระบุมาแล้วนะครับว่ามีเท่ากับ 11,081 นะครับ เป็นตัวหักก็ใส่วงเล็บ เอามาลบกันเหลือเท่ากับ 191,919 นะครับ ตัวนี้บรรทัดสุดท้ายก็คือ กำไรสุทธินะครับ